ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วง หยิบมาฝาก สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
สายการบินแอร์เอเชีย
บอกเก้าเล่าสิบ
สบายแล้วครับคุณนัทครับ
ครับผม
งานนี้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้พักผ่อนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้ว
ทำกิจกรรมและอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับผมต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยเที่ยวหลีเป๊ะกัน
ครับผม เอ้ยนี่ที่เราอยู่กันนี่อยู่บนเกาะหลีเป๊ะแล้ว
ต้องถาม เราอยู่ตรงเกาะหลีเป๊ะแล้วแต่ต้องถาม
ครับผม
อ๋อ
พี่เฟิร์สก่อนครับว่าเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเขามีความพิเศษอะไรครับแล้วมีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้าง
ครับ เกาะหลีเป๊ะเนี่ยนอกจากว่าจะมีรีสอร์ทต่างๆกับหาดทรายที่สวยแล้วเนี่ย
ครับผม
ยังมีวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิม
อ๋อ ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นเขาเรียกว่าแท็กซี่เกาะหลีเป๊ะ
อ๋อ
พาชมรอบเกาะ
นั่งแบบสบายๆ
เขาบอกว่า
ครับผม
คันใหญ่ๆลิมูซีน
เป็นพาหนะท้องถิ่น
แน่นอน
เอาล่ะ
ที่ผมเรียกมาเนี่ย3 คันคนละคันเลย
โอ้ยนั่งสบายแบบ
VIP แบบสบายๆบอกว่า
ลิมูซีน
เฮ้ยลิมู
คุณแบบ
มีลิ
ซีนด้วย
ว่าเปิดประทุน
มูซีน
เฮ้ย
ด้วย
แน่ๆเลย
เด็ดเลยเด็ดไปครับนั่งสปอร์ตกันดีกว่า
เปิดประทุนด้วย นี่ฮะ
โอ้โห
ครับ
นี่ไงฮะมาแล้วฮะ
สปอร์ตจริงๆเลยครับ
นี่ไงครับเฮ้ย
เว้ย คุณนัทครับ
เฮ้ยนี่ไง
เปิดประทุน
เดี๋ยวครับ
ครับ
เปิดประทุนสปอร์ต
อ่ะเปิดประทุนไหม
แถวบ้านผมมันเรียกรถซาเล้งครับผม
ไม่ใช่ซาเล้งนี่เขาเรียกว่าแท็กซี่พ่วงข้าง
เอาอ๋อแท็กซี่พ่วงข้างเหรอ
อ๋อ
อ๋อพาหนะที่นี่คือที่เกาะหลีเป๊ะส่วนใหญ่เขาจะนั่งแบบนี้กัน
ถูกครับเพราะว่าถนนในเกาะหลีเป๊ะเนี่ยมันค่อนข้างเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศที่เกาะหลีเป๊ะแบบโดย
เพราะฉะนั้นก็คือ
อ๋อแบบ
นั่งคันนี้ไปได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
ที่เกาะหลีเป๊ะแห่งนี้นะครับมันจะไม่ใช่เป็นแบบถนน
ใช่ครับ
รอบเกาะนะตีโต้นะแต่เป็นถนนเหมือนตัดผ่านถูกต้องไหมฮะแล้วก็เวลาที่นักท่องเที่ยวจะมานั่งแท็กซี่ที่นี่นะครับก็จะใช้เขาเรียกว่าใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยแล้วแต่พวกเราเลย
ใช่ครับ ผ่ากลาง ครับผม แล้วแต่คนว่ารีบไม่รีบ
แต่ว่าถ้านั่งชิวๆก็ประมาณระยะทางประมาณ3 กิโล
3 กิโลครับผม
ฮะ
บรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านของเกาะหลีเป๊ะจริงๆครับคุณนัทครับ
ครับผมเขาก็ตกเย็นเขาก็มาเล่นกีฬากันนะ
ใช่ครับ
ก็ดีนะ
ฮะ
ดูห่างไกลจากสิ่งเสพติดดีครับ
ถูกต้องครับชุมชนแถวนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณเฟิร์สครับ
อืม
ครับ
ที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ย
ชุมชนแถวนี้ส่วนใหญ่เมื่อก่อนดั้งเดิมเป็นชุมชนชาวประมง
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวเฟื่องฟูเรือประมงต่างๆก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเรือดำน้ำ
ครับ
แต่ผมชอบบรรยากาศเขามากเลยนะครับคนที่นี่ครับตกเย็นเขาจะมีการมาเหมือนมาตรงนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะเลยว่าได้
จับปลาเลย
เออ
ก็เป็น
โรงเรียนแห่งนี้
เรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมของชาวเกาะครับแถวนี้
อืม
จุดศูนย์รวมชาวเกาะจะมีสนามฟุตบอลนะครับและที่
อืม
ใช่ครับ
เราเห็นเนี่ยบรรยากาศก็จะมี
นี่เขาเล่นวอลเลย์บอลกันอยู่
วอลเลย์บอลชายหาดใช่
กำลัง
เออใช่
ไหม นะแล้วก็มาตีมาเล่นกันทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
เออ
เรานี้เราได้เห็นนะครับบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เกาะหลีเป๊ะไปแล้วเห็นบอกว่าช่วงเย็นๆแบบนี้มันจะมีสถานที่ที่คนเขาจะไปเดินเล่นกันด้วย
ครับ ถูกครับ
ที่ไหนอะครับ
ไฮไลท์เลยครับบนเกาะถนนคนเดิน
ครับ
อ่า
มันมีถนนคนเดินเหมือนเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยกิ๊บเก๋นะเหมือนมี
เหมือนเลยครับที่นี่เจ๋งมากครับจะ
มีทุกที่เลยฮะ
ครับ
มีของขายแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ของกินของขึ้นชื่อที่นี่เลยโรตีชาชัก
อย่างนี้ติโต้อยากไปยัง
อยากไปแล้วครับ
ไปเปล่าไปเปล่า
ไปเลยดีกว่าครับ
หิวหิวกันแล้ว
งั้นเดี๋ยวให้คุณเฟิร์ส
ผมเริ่มหิวมาก
หรือยังครับ
หิว
แล้ว
นำน้องผมไปหน่อยดีกว่าตีโต้นี่บ่นหิวตั้งแต่ตอนมาถึงแล้วครับ
มากฮะ
ครับผม
ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับคุณนะครับ
โอเคฮะ ไปกันเลยครับถนนคนเดินครับไปครับไป
ไปเลยครับโอเคครับ
หลังจากที่เราเดินผ่านนะครับเรียบชายหาดเกาะหลีเป๊ะมานะครับเรามาถึงจุดนี้ครับที่เขาบอกว่าเป็นสถานที่เดินเล่นแล้วก็ช้อปปิ้งของคนที่มาเที่ยวหลีเป๊ะ
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
นะแล้วบรรยากาศเดี๋ยวเข้าไปด้านในก็จะเป็นมีของขายมีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีของที่ระลึกมีร้านอาหาร
ครับ
อืม
อ๋อ
ผมอยากรู้มากเลยปกตินี่คือชาวต่างชาติหรือชาวไทยครับที่มากันเยอะ
เมื่อก่อนจะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะครับแต่ว่าปัจจุบันจะเป็นชาวไทย
อืมอืม
ๆอ๋อ
อืม นี่
บรรยากาศถนนคนเดินครับที่หลีเป๊ะต้องบอกว่าสองข้างทางนี้ผมว่าร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืม
เยอะมาก
ร้านเขาดู
พิบนะ
ตกแต่งแบบ เป็นร้านแบบริมชายหาดริมทะเลอะ
ถ้าพูดถึงร้านโรตีชาชักนะครับบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยร้านเนี้ยครับดังสุด
ครับ ดังสุดแล้วครับ
ครับผมเตอร์
อ๋อครับผม
เตอร์บิลังสตูน
บิลัง
สตูนคือมาที่นี่ต้องสั่งกินเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผม
โอ้ยอย่างนี้
อืม
ชาชัก
ติโต้ครับโดนนักหน่อยนะฮะ
น่าโดนนะครับ
ที่คุณบอกว่าอยากกินโรตีชาชักอ่ะ
โรตีจากชาชัก
ร้านนี้เลย
แม่
นะฮะ
ครับผม
แล้วเขาต้องกินแบบไหนสูตรนี่คือเป็นใส่นมมีใส่นมน้ำตาลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ หลายไส้ให้เลือกติโต้
อ
อ๋อ
ครับอืยากกินไส้อะไรครับ
ม
กินไส้อะไรดีนะครับ
แล้วแต่
อ๋อมีแบบหวานกับคาว
อ๋อเอาเป็นหวานดีกว่ามั้งครับ
น้องเขาอยากกินโรตีทอดเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในชาแล้วชักอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ โอ้โหใจเย็นครับ
อย่างเงี้ยมี น่าจะเป็นพวกแบบโรตีเนยนมอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า
นะลองกันได้นะ
ได้
เอาหรือจะเอาใส่ไข่
อย่างนี้เดี๋ยว รบกวนนะครับขอแบบว่าโรตีใส่ไข่ด้วยครับ
ใช่ครับอะไรก็ได้ครับ
โรตีทิชชู่แล้วกัน
โรตีทิชชู่สัก
อ่าโรตีทิชชู่ครับ
อ่า
หนึ่งแผ่นนะ
แล้วก็ธรรมดาเนยนมแผ่นหนึ่งฮะ
ครับผมแล้วก็
ครับ
อ่า
ที่สำคัญชาชัก
อ่า
มาถึงที่นี่แล้วชาชักต้องพลาดไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ชาชักคุณเอากี่
อืม
ชาชัก
แก้วครับ
ผมเอาแก้วหนึ่ง
ตัวเอาด้วยครับหนึ่งครับ
เอาคนละแก้วแล้ว
อ๋อ
ทุก
กัน
คุณเบิร์ตนะครับ
คนเลยครับ
อ่า
ครับผม
ครับผมนี่ชาชัก
นี่ครับ
นี
อยู่นี่
่
ดูลีลาครับฝึกกันมาครับกี่ปีแล้วครับกับชักอยู่ตรงเนี้ย ชักมาหลายปีแล้วด้วย
3 ปี
ดูครับสไตล์การชง
มีพลาดบ้างไหมฮะ มีพลาดบ้างไหมฮะ
รถ นี่
ไม่มีนี่
ไม่มีพลาดไม่มีพลาดโอ
ยังไงครับ
้ ลองดูครับ ใครชิมครับตีโต้ครับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานักกีฬาสุดหล่อครับ
อืม
ยังฮะยังไม่ได้ทัน
ขออย่างเลยครับ
ยังฮะยัง
เอาเลยฮะ คุณเฟิร์สครับเฟิร์ส
ครับผม
Selection Travel ครับผม
ครับ
ครับเอาละครับไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วมาถึงหลีเป๊ะทั้งทีครับตีโต้ครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ไหนๆเขาขึ้นชื่อเรื่องชาชัก
ครับ
งานนี้เดี๋ยวเราจะให้นักกีฬาสุดหล่อของเรา
ชักชา
ลองไปชักชาไม่ใช่ครับให้ไปชาชักทานดูว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนโรตีที่เราสั่งไว้ครับไม่ต้องใส่ไข่นะครับขอธรรมดาแบบใส่ใจก็พอนะครับผม เข้าไปตีโต้เข้าไปด้านในเลยดีกว่าไป
ได้ครับ
โอ้ยได้
อ๋อนี่
ได้
แล้วด้วย
ครับนี่โอ้
พอดีเลยครับ
เอาเลยชิมเลย
อันไหนทิชชู่ฮะอันนี้ทิชชู่
เอาทิชชู่ทั้งคู่ป่ะครับ
หรือว่า ทิชชู่ทั้งคู่แล้วกัน
สองแผ่นเอาคุณ
อ้าว
เฟิร์สครับชิมเลย
นี่นะคุณเลย
เอาพี่เอาก่อนเลยครับ
ตีโต้ชิมเลย
คุณติโต้ก่อนเลยนะคุณเป็นแขกรับเชิญของเรา
ฟังเลยครับ
ใช่ครับต้องให้แขกรับเชิญชิมก่อน
อืมอร่อยมากเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลย ลองดูครับลองดูฮะ
โอ้โหพิมพ์ยากครับ
เห็นบอกว่าเป็นแบบว่าสินค้าโอท็อปของที่นี่ด้วยเหรอครับ
ครับผม
โอ้เตอร์บิลังโอท็อปสตูลเป็นยังไงบ้างครับน้องตีโต้
อืม อืม
อร่อยครับกรอบครับ
อืม
พี่ครับพี่ลองครับ
นะฮะ
ลองดูครับ
กรอบหวานครับ
เพราะว่ามันเป็นแบบทำแบบทิชชู่นะก็แผ่นบางกรอบ
อืม อืม
ครับ
ทำจากทิชชู่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับทำจากแผ่นแป้งโรตีเนี่ยฮะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าโรตีทิชชู่คือเอาทิชชู่
อืม
นี
มาทอด่ ให้เป็นโรตี
อืม อืม
รสชาติโอเคไหมฮะ
กรอบอร่อยครับ
อร่อยนะครับอร่อยมากครับ
คุณเฟิร์สลองชิมเลยฮะเฟิร์สลองชิมเลย
เอาเลยครับพี่โด่งนะฮะ
ชิมก่อนเลยฮะ
คุณครับ
ได้ครับเดี๋ยวหนมกินชารอได้
คือถ้ามาสตูลนะครับของดีของสตูลคือโรตีกับชาชักอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆเขาเป็นต้นตำรับชาชักเลยนะครับ
โอ้
ใช่ครับ
อืม
นะแล้วที่สำคัญยิ่งถ้าเกิดมาแถวหลีเป๊ะหรือได้มาเดินถนนคนเดินบนเกาะหลีเป๊ะเนี่ยร้านนี้เลยฮะ
อืม
ใช่ครับ
นะเตอร์บิลัง
เตอร์บิลัง
เตอร์บิลัง
สตูลเตอร์บิลังสตูลครับขอบคุณด้วยนะฮะเราต้องจ่ายตังค์เขาก่อนไหมครับ
อืม ไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หรือไม่ตีโต้คุณยังไม่จ่ายตังค์แม่เขาเลยอ่ะ
อ้าวอ๋อ <laughs> ก็เห็นบอกพี่จะ
ไปไป
อ๋อ
เลี้ยงไม่ใช่เมื่อกี้ตกลงกันอยู่
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแต่เมื่อกี้เราไปช่วยเขาชักชามาก็น่าจะโอเคนะเราก็ได้ชาชักมาตั้ง2-3
อ๋อ โอเคอยู่ครับ
แก้วแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ครับผมไปเดินต่อดีกว่า
ไปเดินกันต่อดีกว่าครับไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับใครที่ได้มาเยี่ยมชมที่เกาะหลีเป๊ะนะครับช่วงเวลาเย็นๆหรือว่า
ครับผม
จนไปถึงดึกเลยนะเพราะเขาเปิดจนถึงเที่ยงคืนนะครับก็สามารถมาเดินเล่นกันได้ที่ถนนคนเดินนะครับของเกาะหลีเป๊ะนะครับมีทั้งของกินชาชักอร่อยๆนะฮะ
อืม ครับผม ครับ ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีโรตี
โรตีครับ
นะครับร้านอย่างที่เราไปกินนี่ก็ของเป็นโอท็อปขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะครับรวมไปถึงใครที่แบบอาจจะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำหรือว่าไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าในการเล่นน้ำทะเลมา
ครับผม อืม ครับ
สามารถนะครับมาหาซื้อได้ที่ถนนคนเดินแบบนี้มีทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่างจริงๆครับคุณผู้ชมครับก็สมมุติว่าใครลืมอะไรก็มาหาได้ที่นี่แล้วกันนะครับแน่นอน
ครับผม ครับ
ครับผม
ครับผมการมาท่องเที่ยวของเราในครั้งนี้นะครับคงจะไม่สะดวกสบายนะครับถ้าขาดสปอนเซอร์ใจดีของเรา นะครับสายการบินแอร์เอเชียนะครับไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยนะครับก็สะดวกสบายง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับด้วยบริการเชื่อมต่อการเดินทางนะครับให้สะดวกสบายสำหรับคุณผู้ชมนะครับผม
ครับผม
จากเครื่องบินไปรถจากรถไปเรือได้ทุกสถานที่ครับ
โอ้โห สบายจริงๆ
ขอแค่คุณบอกเขา
แล้วก็พี่เฟิร์สครับผม
ครับ
จาก Selection Travel ครับผมบริการนำเที่ยวที่เกาะลีเป๊ะและสถานที่ต่างๆเกาะ
ครับ
ในจังหวัดสตูล
ต่างๆใช่ครับผม
โอ้โหต้องขอบคุณพี่เฟิร์สด้วยนะคร
นะครับ
ขอบคุณ
ั
พี่
มากครับ
บ
First Selection ของเรา First Selection
Selection
แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมาดำกันอีก เราจะมาดำน้ำแล้วก็มาเดินเล่นที่จังหวัดสตูลกันอีก
สตูลครับ
ครับ
นะครับ
ผม
แม่แต่วันนี้เสียดายพี่โด่งเวลาหมดแล้วครับ
ครับผม โอ้ยเวลาหมดเร็วจังเลย อยากจะเที่ยวต่อ
ก็เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าถ้าคุณผู้ชมอยากจะทราบนะครับว่าพวกเรา3คน
ครับ
4คนดีกว่า
น่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนนะครับในจังหวัดสตูลนะครับก็ต้องติดตามบอกเก้าทั่วอาทิตย์นะครับแต่สำหรับศุกร์นี้หมดเวลาแล้วครับผม
หมดเวลาแล้วเจอใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ตอนนี้เราร่องเรืออยู่ใจกลางทะเลอันดามันครับคุณนะครับ
ถูกต้องครับ เรือมาแล้วก็อยู่ในบริเวณหมู่เกาะ
ถูกต้อง
ตะรุเตานะ